อ่าต้นนี้ไม่แน่ใจว่าต้นอะไรแต่น่าจะเป็นเหมือนต้นต้นแจงต้นอะไรอะค่ะที่ว่า เอ่อคนโบราณเคยเขาจะปลูกเอาไว้อะค่ะ แต่คือเป็นเป็นไม้ที่แบบหายากมากเลยจะไม่ค่อยมีตรงนี้จะอยู่แบบท้ายที่คือต้นไม้ที่ว่าสวยๆอะค่ะ มันจะอยู่ท้ายที่หมดเลย คือคือเขาจัดระเบียบต้นไม้ดี ค่ะ จะมีต้นตรงกลางนิดนึงถ้าถ้าเราจะปลูกบ้านเนี่ยเราก็คือเอาแมคโครเล็กอะค่ะขุดตรงนี้ลงไปอันเนี้ยมันจะดูแบบรกๆนิดนึงนะคะแต่บริเวณเนี้ยค่ะ อันนี้จะเป็นบ้านที่ว่าเอาไว้ให้เขาพักผ่อนเพราะว่าตรงนี้มันจะมีห้องหนึ่งห้องแล้วก็จะมีห้องน้ำแต่ตอนนี้จะไม่มีใครอยู่แล้วค่ะเจ้าของเขาไม่ได้มา แล้วก็ตรงบริเวณที่รถจอดอะค่ะ น่ะคือดินแน่นมากค่ะณตอนนี้ ที่สวยมากเลยค่ะ เอ่อหน้าปากทาง จะมีไฟหน้าปากทางนะคะคือไม่ต้องกลัวเลยว่าแบบจะเปลี่ยวจะเหงาอะไรเงี้ยแล้วการสัญจรคือสะดวกสบายมากๆค่ะ ห่างจากถนนใหญ่แบบประมาณสัก สองสามร้อยเมตรเองค่ะจากถนนเส้นหลักนะคะเส้นธรรมเสน อ่ะอันนี้คือด้านข้าง อันนี้น่าจะเป็นต้น เอ่อกระท้อนค่ะต้นนี้ต้นกระท้อนเนี่ยนะคะ มีกระท้อน อันนี้ไม่แน่ใจว่ามันคืออะไร อันนี้คือต้นไม้สมัยก่อนที่เราเก็บกินกันอันนี้คือแนวแนวรั้วหมดเลยอันนี้บ้านเพื่อนบ้านนะคะ แนวรั้ว นั่น โอ้ธรรมชาติแล้วร่มรื่นมากค่ะ แล้วก็จะมีต้นราชพฤกษ์อยู่ข้างหน้า บางต้นก็รู้จักนะคะบางต้นก็ไม่ได้รู้จักแต่ว่ามันเป็นต้นไม้ที่ไม่ได้สูงใหญ่จนเกินไปแต่ว่ามันให้ร่มได้ อันนี้เหมือนจิกอะค่ะ เหมือนจิกน้ำหรือจิกเงินจิกทองสักอย่างอันนี้ไม่แน่ใจนะคะแล้วก็จะมีต้นมะม่วงแล้วก็ต้นพิกุล แล้วตรงตรงข้างบ้านนะคะก็จะเป็นต้นตะโกตะโกดำนี่หายากมากนะคะ แล้วก็มีต้นมะยม หลังนะคะด้านหลังเนี่ยจะมีเป็นเป็นสระเป็นบัวค่ะน่าจะเป็นสระสาธารณะอันนี้ไม่แน่ใจนะคะเพราะว่ารู้สึกว่า เหมือนแถวนั้นอ่ะเขาทำทำไร่ทำนากันอยู่ค่ะแล้วก็จะมีของส่งน้ำอยู่ด้านหลังค่ะตรงนี้ก็คือแนวของเรานะคะก็จะมีล้อมรั้วให้เรียบร้อยแล้วก็ตรงขอบที่อะค่ะ เนี่ยค่ะ คือเขาจะทำแนวเป็นเป็นแนวก้อนหินนะคะ แนวหิน เทปูนแนวหินอะตลอดที่เลยค่ะ คือไม่ต้องกลัวว่าที่จะสไลด์หรือว่าดินจะสไลด์ลงไป วิวค่อนข้างที่จะดีมากเลยค่ะ แล้วก็ล้อมรั้วให้เรียบร้อยหมดทุกด้านเลยนะคะ หมดเลยสี่ด้าน